เอ้ยใครจะเอา EMP กูไม่ใช้
เข้ามาแล้วไซเบอร์ไม่พร้อมซ่อมรถอยู่
ใครเอา EMP ไหม
ใครเอา EMP ไหมโบทถาม
ขึ้นมากระจุกหน่อย
เฮ้ยกระจุกนะกระจุกนะเราต้องตั้งใจนะเพื่อน
กูส่งจีเขาแล้วนะส่งจีเขาแล้วนะ
ขอให้คนในไฟมึงฟังกูนะมึงไม่ต้องบัมเยอะ มีหน้าที่ฟังไอ้บังถ้าลงก็คือลงตรงกลางอย่าไปชนกับมันไอ้เหี้ย
เวลาลงอ่ะอย่า
ไปเหี้ย
เวลาลงอ่ะมึงเห็นไหม
โอเคน้องรู้เรื่อง
มึงเห็นรถกูใช่ไหม
ใช่
มึงเห็นรถกูอ่ะมึงมองภาพเดียวกันคือถนน ถ้ามึงแบ่งดีๆมันจะมี3เลนใช่ไหมซ้ายขวากลางมึงเห็นไหมเนี่ย
ไปส่งในไฟหน่อย
ที่กูจอดเนี่ยคือเลนกลางของถนนนะ
ไอ้นี่ไว้
เนี่ยอันนี้คือเลนกลางของถนนมึงจะต้องลงประมาณเลนนี้นะอย่าลงแยกซ้ายขวาอันนี้ปืนเราของแก้มาคือลงทิศซ้ายไปไม่เป็นไรรอบเนี้ยเราจะลงตรงกลางอย่างนี้พอลงตรงกลางอย่างนี้คือเท่ากับว่ามึงจะต้องมารวมกันตรงกูเสียงกูหรือตรงเพื่อนที่เรียกมาโอเคไหม
บางลงแล้วก็ได้นะ
มันแฟร์ทั้งคู่อยู่แล้วพวกผมเพราะพวกผม
เนี่ยก็กูจะเล่นประมาณนี้เนี่ยเลนกลางตรงนี้เนี่ยเลนกลางตรงกูเนี่ย
ผมอยากเล่นแบบนี้มัน
แล้วเราจะไม่เลยป้ายนะ คือ
ไอเค้กไปจังหวะสองก็ได้นะถ้าเล่นข้างบนตรงนั้น
แล้ว ก็ถึงนะแล้วไฟกลางพ่อมีอยู่6 คัน 7 คันเลยเนี่ย
ไปรวมข้างหน้าหน่อยไปรวมข้างหน้าหน่อย
โหครับใครไม่ใช่ปืนรวมนะครับ
ใครที่เป็น EMP ที่ต้องรอวางมึงก็ไปรวมไฟกลางก็ได้นะ
ว่ามาตรงป้ายแล้วมึงตั้งตันรอนะแล้วมึงรอลงตรงกลางโอเคไหม
กูขอเปิดเขาก่อนนะ
เพื่อนพูดมันแค่นี้น่าจะเข้าใจแล้วนะเรื่องลงตรงกลาง
เข้าใจนะอันนี้คือกู
มัน หลายรอบมาก
ย้ำมากเลยนะ
เปิดเขาก่อน
ไม่จะทำไงแล้วนะเพื่อน
เขาอยู่เขาขวานะ
เวลามึงโดนชนกระเด็นกระดอนยังไงก็ต้องกลับมาตรงกลาง
กลับมาใช่กลับมา
มันอันนี้คือไฟหลักคือมึงต้องกลับมา
มึงเห็นรถสีน้ำเงินมึงกลับมาเลย
อย่าไปลง
ฮัลโหลแบบแป๊บนึงได้ไหมคือ EMP ตายบ้านมันอาจจะให้ปักไหมตรงริมทะเลน่ะเพื่อนบอกให้ปักไงถ้าอยากได้เดี๋ยวกูไปปักให้เนี่ยซ้ายล่างเนี่ย
ปักลูกมาขอลูกมาขอ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูปักให้ลูกมาเอาตั้งแต่แรกเลยป่ะ
แล้วตรงไหนไหมบ้านเขาอ่ะผมไปปัก
เอางี้
แล้วก็ปืนระวังมอง EMP
เอางั้นเดี๋ยวหนูวิ่งไปแล้วกัน
แล้วกูขอเรื่องนี้นะไปกลาง ถ้าเพื่อนเราปัก EMP ซ้ายอ่ะ
ชนเลยนะ
เขาชนแล้วนะเขาชนแล้วนะเขาชนแล้วนะ
เฮ้ย รับ ตันไว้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 
ผมเด็กไปไกล
เลนกลางเลนกลางกูโดนชนมาเลนกลางขึ้นไปตันไว้เสียงกูอยู่
บางฟังกูนะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ฟังได้ยินกูปะ
ได้ยินว่าไงว่าไงว่า
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ไปแล้วไปแล้ว
ดูปากแล้ว
ลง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 กลับมาลงกลับมาลงกลับมาลง
แข่งบ้านแข่งบ้าน
ไอ้ปืนมันตกกลางไฟ
พี่ฝั่งนะระวังริมทะเลมันมีพวกแท็กขับขึ้นมาระวังมันปัก EP ข้างๆปืน
มึงดูหลังบ้านแล้วด้วยนะกูเล่นตรงกลาง
แท็กไอ้แท็กลูกขวาคนนึงเอ้ยบอลเลอร์
ออกมาออกมาพี่ EP ผมเอาให้ผมเอาให้
ไอ้เล่นดีเล่นดีเอาไปเล่นดีกูกลัวเบนเล่นกลัวเบนเล่นเองออกไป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 
เต็มเลยนะ
เฮ้ยรางรถไฟเยอะนะรางรถไฟเขาเยอะมากเลยนะรางรถไฟ
อะเห็นป่ะ
เป็นข้างๆบนเขามาเล่นข้างๆบนเขามาขวามือมาเล่นบนเขาขวามือมา
เพื่อนโดนออกริมเลเพื่อนโดนออกริมเลพี่
มาเล่นขวามาเล่นขวาบนเขาเหรอเอาไง
ริมเลนะ
ผมไปเอาผมตาม
ไปยกไปริมเลฟังกูปืนยก
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นผมมาดับไปมึง
ตก พี่เบรกให้แล้วพี่
ตกขวานะกูตกขวานะกูแก้ไม่ได้นะ
ออกมาเพื่อนเอาขึ้นมาจิม จิมเอาออกจิม
ไอ้เล็กกูไปก่อน
รถดับนะขวา
ล่วงล่วงล่วง แล้วกูดับไปพี่ต้อง
รถไม่พังใช่ไหม
กูมีรถกูมีรถ
ออกไปออกไป
ไอ้หมึกล่วงไอ้หมึกล่วงเขาไอ้หมึกล่วงเขา
บ้านเขาหลังบ้านเขาจะเอาศพออกเขาจะเอาศพวางหลังบ้าน
เฮ้ยหลังบ้านเยอะหลังบ้านฝั่งซ้ายหลังบ้านฝั่งซ้ายเยอะเยอะ
ปืนมาเล่นหลังบ้านฝั่งซ้ายหน่อยฝั่ง
ริมเลเยอะริมเลเยอะริมเลเยอะมาก
ฝั่งริมเลฝั่งริมเล
ไอ้กิ๊กกูจะเสียรถ
จิมยังไงบ้างมึงอ่ะ
ยิงกูโดนยิงไอ้กิ๊กกูโดน
ขึ้นมาดิฟิวเพื่อนตายเต็มเลยฟิวขึ้นมา
กูไม่มีรถนะ
โอเคโอเค
ลงมา
ไม่กูล้มนะ
บ้านเพื่อนตายเต็ม
หลังบ้าน
กูโดนยิงกูโดนยิงเก็ต
ไอ้พี่โกหล่นนะพี่โกหล่น
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูตกหลังบ้านเรานะ
กูโดนจับเก็ต
กูโดนกดยาวเลยเก็ต
กูตกมาตกมากันกูตกมา EMP เยอะ EMP เยอะ
ล้มล้ม
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวลงมาชุบเองรู้มั้ม
พี่ผมช่วยเองพี่ผมช่วยเอง
กดไว้ไหมกูลงมาแล้วกูลงมาแล้วอย่าให้ขึ้นรถกูลงมาแล้ว
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
เจ๊เขาปากเก็ต
ผมโดนกดอยู่นะพี่
ไอ้ฝั่งซ้ายออกไม่ได้
นะกูหล่นนะกูหล่นนะกูหล่นนะ กูหล่นหลังใครนะ
ข้างซ้ายออกไม่ได้ก็ต้องออกฝั่งอื่นนะมันมีวงนะ
ยื้อไว้ยื้อไว้กูชุบเรื่องหลังบ้านให้
หลังบ้านพี่เบาเรื่องเบาเรื่อง
ก็มาหลังบ้านเราได้ป่ะพี่คอน
เดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูกลับไปกูเอาศพมาทิ้งก่อน
ผมฟีไปสองตัวเนี่ย
เพื่อนกูตกหลังบ้านนะกูตกหลังบ้านนะเพื่อน
มันรีริมเลยเยอะนะพี่บ้านเราอ่ะเยอะมาก
กูเอาศพหลังเพื่อนออกยิงชุบเลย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  เห็นชุบเลย
ออกไปก่อนก็ได้นะไอ้ฟิล์ม
ผมบอกว่านะพี่คอน
เออเดี๋ยวกูกลับไปช่วย
บ้านเรามันรีหมดเลยนะ
ช่วยไปหลังบ้านหน่อย
นะ
ไปปืนมาเลยพร้อมกันหน่อย
เบงเบง
ปืนมาปืนมาหลังบ้านเราปืนมาเล่นหลังบ้านเราซ้ายมือ
มึงหาเพื่อนหน่อยมึงหาเพื่อน
หลังบ้านผมโดนซ้
มาหลังบ้านทางซ้าย
ต้องปัดนะ
ยิงคนยิง
มาเล่นหลังบ้านซ้ายมือมาปืนมายัง
กูไม่มีรถนะเพื่อนมึงต้องเล่นกันนะมึงต้องเล่น
ไปเลยที่บ้านทางซ้าย
เจอปืนเขาบ้าน
ทะเลเราศพมาทะเล
ตรงไหนตรงไหน
มันเอาเพื่อนมาริมทิ้งริมเล
ขวาขวาทะเลเราศพไอ้ฟ้าไว้ขวาทะเล
พี่เล่นกับผมนะขวาทะเลหรือซ้ายทะเล
กูร่วงกูร่วง
ขวาเลย
เล่นเล่นเล่นกูเลี้ยงให้กูเลี้ยงให้หลามหลามเล่นต่อหลามเล่นต่อก
ำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
โหลมันจะเอาศพก่อน
กลางกลางเร็วเข้าตรงกลาง
เพื่อนหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเราอุ้มศพมาได้หรือนะมันเอาออกไม่ได้นะเพื่อนโดนบล็อกนะ
โหหลังบ้านมาเติมหน่อยมันเอาศพเพื่อนออกฮัลโหล หลังบ้านหลังบ้านฮัลโหล
มาพี่มานี่ไป
ตรงกลางเพื่อชูตายอย่าง
เร็วเขาเล่นตรงกลาง
นะ
เล่นตรงกลางด้วย
ไอ้เค้กเค้กพี่มา
พี่มาริกา
เค้กเค้กดึงได้ไหมเค้กดึง
ก่อน
เค้กดึงดึงแล้วชุบเค้ก
ไฟก่อนได้ไหมมาเล่นกลางไฟก่อนได้ไหม
ลงไป
ไม่ได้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 มานึง
ปืนหลังบ้านเยอะจัด
ปืนหลังบ้านเยอะมากปืนหลังบ้านเยอะมากนะหลังบ้านเรามาสามสี่
ไฟมันเยอะ ไอ้หน่อยมาเติมความไฟหน่อย
เพื่อนปืนหลังบ้านมันเยอะมากโดนกดอย่างเดียวเลย
ไปปืนเราหลักเรานะ
ตายคนตายคนตาย
ดึงพี่คอนดึงพี่คอนหน่อยเฮ้ยปืนมาเติมกลางไฟดิปืนมาเติมกลางไฟดิปืน
เข้าหน่อย
กูโดน
มีใครมี
เบงทางซ้ายเบงทางซ้ายเบงเห็นเปล่า
ตรงไหน
ล้มอยู่ข้างหน้า
เจอกัน
มาออกซ้ายมาเพื่อนออกซ้าย
กับเพื่อน
ใต้สะพานใต้ริมหาดริมหาดริมหาดนะริมหาดนะลงทางริมหาดเฮ้ยริมหาดมีเพื่อนโดน
ออกไปไอ้
หลามทุบหลามทุบตัวนี้หลามทุบ
มันหลังบ้านฟรีมากเลยนะ3 คัน
เพื่อนมาเล่นตรงกลางได้ไหมเล่นตรงกลาง
ไปไม่ได้
มาเล่นตรงกลางได้ไหมเพื่อนขอ
ตรงไหนบ้างต้องการให้ช่วยตรงไหนบอกหน่อย
ไปเล่นตรงกลางหน่อยเร็ว
สวย
ตายเหี้ย
สวย
ตาย
ลุงบามยิงเอสเม็ดนึงได้ไหม
เพื่อนยังไม่ต้องเอาศพออกได้ไหมเอาศพลงตรงกลางก่อนได้ไหมเพื่อน ปืนมาล้อมหมดเลยปืนมาล้อมหมดเลย
พี่โดมบอลหน่อยพี่โดมมองเบงหน่อยซ้ายมือ
เออขวาโดนมึงต้องมามึงเอาศพออกไปซ้ายศพออกไปซ้าย
เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
ข้างหน้ามึงเลย
เล่นกับกูไหม
เฮ้ยขวารางรถไฟพี่
ดีกันเยอะๆดีกันเยอะๆ
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลาง
ขวา
ตาตรงกลางเล่นเพื่อนตั้งสติ
ตายแบ็ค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 
ตายพี่โกตาย
พี่โกตายเอาพี่โกดิ
กวาวแล้วกวาวแล้ว
เอาพี่โกเอาพี่โกไปเอาพี่โกไปเอาพี่โกไปเอาพี่โก
เอ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยมึงบอกเพื่อนมาเล่นหลังบ้านไอ้ฟ้ายาหนึ่งหนึ่งไอ้ฟ้ายาหนึ่งหนึ่งไอ้ฟ้ายาหนึ่งหนึ่งมากันกู กูยื้อไอ้ฟ้ากันกู เกิดพี่โกเกิดไปแต่ผมคมให้
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายในพุ่มตรงแล้วช่วยไม่ได้เยอะช่วยไม่ได้เยอะช่วยไม่ได้เยอะ
สวย
กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ปืนตรงกลางปืนตรงกลางปืนตรงกลาง
ไอ้พี่โกตาย ไอ้กูตาย
เพื่อนมึงหายไปไหนหมดเลยวะไอ้สัตว์ขยะไอ้เหี้ย
ชุบอยู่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 ใน
เออปืนหน่อยปืน
สวยพี่คิม
ปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อย
เอ้ยมึงต้องรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน
ตัวนี้เกิดมาเล่นตัวนี้ดิมาตัวนี้ดิตัวนี้เกิด
กูชุบแล้ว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 ไปเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ตรงนี้ได้เล่นตรงนี้ได้
กลับไปกลางกลับไปกลาง
เฮ้ยกูล้มนะกูล้มนะ
หันมาหันมา
เพื่อนตรงไฟกลางโดนนะเพื่อนไฟกลางต้องมานะ
ริมเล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 
ริมเลเนี่ยพี่
เอา
ปืนสองคน
ขึ้นรถนะขึ้นรถนะ
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งริมเลฮัลโหล
โอ้ยมีรถว่ะ ไปก่อนไปรถออกนะ
ในไฟเขาเยอะมากเฮ้ยมึงต้องรีบกลับมา
ต้องรีบกลับมาต้องรีบกลับมานะรีบกลับมานะรีบกลับมานะเพื่อนในไฟเขาเยอะจริงนะ กูจะโดนสามพี่โน่ซ้าย หลาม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 กูจะโดนสาม
หลังรถไฟมาเพื่อนหน่อยหลังรถไฟ
ผมปากดิสัตว์
บอกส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 บอกก่อนถือสบอกมาก่อน
ศพผมไม่เห็นศพผมไม่เห็นศพ
แย่ไฟ
หรือหมดไอ้ที่ไอ้เนาะเฮ้ยหลังบ้านมันเยอะเฮ้ยหลังบ้านเรามันเยอะถือศพดิ
แย่ไฟเหมือนเดิม
ฮัลโหลพี่มารีหลังบ้านเรา
เหี้ยยี่กระจอก
มึงว่าไหวนะฮะเฮียแต่กูว่าไม่ไหวนะมึงลองภาพมุมกว้างดิไอ้โง่ ลองมองรอบๆไอ้ควาย
มีไม้ป่ะมีไม้ป่ะมีไม้ป่ะ
ก็เป็นไฟกาโดนตลอดเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยยัดหน่อยช่วยยัดหน่อยเพื่อนช่วยยัดช่วยยัด
เอาสบอกก่อนเอาสบอกก่อนสบอกก่อนสบอกก่อน
ไม่เว้ยกูก็วาง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอย่าเพิ่งไป
ปืนแม่งบนรถ
เม็ดป่ะไอ้มึงไปมึงไปดิ
ด้วยรอด้วย
What
ผมล้มนะผมล้มนะ
มึงไปมึงไปมึงไปไปด้วย
แม่งปืนวงนอกโดนอีกแล้วเนี่ย
ไปไปไป
บนเขานะบนเขานะ
มีปืนเขาอยู่นะ
บนเขาเยอะมากเลยบนเขาเพื่อนเขาเยอะมาก
ปืนเราไปไหนหมดวะเหี้ยเราศพออกไวอีกแล้วไหว
เขาวอลด้วยนะครับไม่ได้เขาวอลเขาวอลด้วยนะ
หาที่ดิหาที่ดิหาที่ดิ
เหมือนนี้นะมันต้องแก้พี่ผู้หญิงครับมันต้องแก้มันก็ต้องแก้ไปเรื่อยพี่มันโดนก็ต้องโดนด้วยพี่ มันก็ต้องแก้แหละ โดนก็คือโดนพี่ ก็กลับมาในไฟก็โดนนะปืนวงนอกแล้วก็โดนจับเป็นเพราะอะไรวะ กูกำลังคิดอยู่ว่าเพื่อนเรียกไปซ้ายแต่ว่าขวาตอนแรกแม่งเรายิงเปิดไฟเรียกแม่งตกเยอะเลยเฮีย EMP แม่งทำไมกูอยู่โคตรหลังยังมี EMP อีกวะรถกูพังอยู่นั่นน่ะพังแล้วพังอีกพังแล้วพังอีกเป็นไงเฮีย ว่าเล่นเลแม่งถ้าเล่นขวาตอนแรกอ่ะได้เปรียบเว้ยคนดูเพราะเรากดขวาได้เยอะเว้ยปืนเราต้องมาเล่นขวาตอนแรกเว้ยเฮียเล่นริมเลมันมองไม่เห็นไฟ ตอนแรกคืนแล้วใช่เพราะเล่นริมเลนมองไม่เห็นไฟเพื่อเราสั่ง สั่งให้เล่นริมเลกันอ่ะผมมาอยู่ขวาตอนแรกอ่ะ มาแบบนี้เขาแผนเขาไม่ผมก็เข้าใจมันก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้เซตผมไม่ได้ set map ไว้ผมอยากแก้เรารู้จะได้รู้ข้อผิดพลาดเราเล่นพลาดตรงไหนไงยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรหรอกครับคุณดูเป็นไรมันไม่ได้เสียหายอะไร แพ้เข้ารอบอยู่ดี ผมมาบอกแล้วว่าต้องมาเล่นบนเขาเล่นบนเขาเมื่อกี้ ยิงปืนบนเขาผมยิงตกตั้ง2-3 คนตอนแรกอ่ะ
เอ้า
เพราะตอนนี้เรื่องแพ้ชนะมันไม่ได้สำคัญของผมเรามันผมแค่อยากเล่นในจุดที่ผมผิดพลาดกันเนี่ยแค่นั้นเอง ก็เหมือนซ้อมอ่ะ
ฟ้าพูดต่อดิ
เท่ากับกูโดน 2M แล้วก็โดนเมื่อกี้ 2M ก็เป็น 4M โอ้ยเฮียต่างจากเดิม M หนึ่งไอ้คุยเอ้ย กูไม่ติดเฮียแล้วกูติดที่กูเสียตังค์นี่แหละ 4M อ่ะไอ้เฮียตอนเนี้ย ไม่กูดูแต่ตอนแรกเขาดูถ้าคนดูเห็นภาพผมอะตอนแรกผมยิงตกฝั่งขวาเราได้เปรียบเลยนะคนดูเขาเล่นไม่ได้นะตอนแรกผมก็อยากนั่งดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะเฮีย ที่มันไม่ได้ทำอะไรนะผมเปิดดูย้อนหลังได้วะ ไม่น่าเป็นไรวะคนดูเปิดดูย้อนหลังได้วะผมอยากนั่งดูของตัวเองว่าเราพลาดตรงไหน
พอโดน
จะบอกอย่างนี้ครับ MD เขาเก่งคนดูผมพูดแบบไม่ได้แซะนะเอาคนดูฟังผมนะ คือมันก็มีพวกผมก็มีข้อผิดพลาดมันไม่มีใคร 100% perfect หรอกถูกปะล่ะมันก็เก่งผมจะพูดอย่างนี้นะคนดู All Star เขารวมคนเก่งมาเล่นกันมันก็ไม่ได้มีคนโง่หรอกเชื่อผมดิคนดู จริงๆนะในมุมผมนะ ผมมาทั้งแก๊งอ่ะมันถามว่าได้ความเรื่องความเชื่อใจมันเชื่อใจมันความเชื่อใจมันเชื่อใจอยู่แล้วแต่ทุกคนมาเล่นมันก็เก่งกันหมดแหละจริงๆผมเชื่ออย่างนี้นะคนดู ผมอาจจะอยู่ในจุดที่แบบคนดูอาจจะบอกว่าเอ้ยก็มึงรวมมาแล้วนี่มึงก็พูดได้นี่เข้าใจไหมมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมัน All Star มันคือการรวมดาวเว้ยเข้าใจไหมคนดู แล้วที่ผมแล้วจะมาบอกว่าถ้าไม่ติดลบอ่ะมันพลาดไม่ได้หรอกก็มันติดไปแล้วคุณถูกไหมมันติดลบไปแล้วมันก็ต้องตามสภาพอ่ะ ถ้าพวกผมแพ้ติดลบมันก็คือแพ้ภัยตัวเองพวกผมก็แพ้เพราะพวกผมเองไงแค่นั้นเอง มันไม่ได้น่าภูมิใจหรอกที่ติดที่จะมาขิงว่าเอ๊ะติดลบแต่ว่าถ้ากูไม่ติดลบนะชนะแล้ว มึงก็ชนะพวกกูดิก็ชนะก็เล่นชนะไฟชนะจริงแต่ มันไม่ใช่ story ไงคุณดูถูกปะล่ะมัน ถ้าเป็น story มันก็มีโทษโดนบงโดนใบดงใบแดงไปแล้วใครไปทำให้โดนก็ทำกันเองพวกผมไม่ได้ทำให้โดนซะหน่อย ผมไม่บอกหรอกว่าเอ้ยมึงเล่นอย่างนี้มึงทำโดนใบนะแจ้งหรอก็เปล่ารายการเขาก็ดูเว้ย คุยคนดูตั้งเป็นหมื่นคนผมพูดถูกไหมหลักหมื่นคนกล้องจับตลอดเขาเห็นหมดแหละพวกคุณทำอะไรกันอ่ะถูกไหมล่ะ พวกผมก็โดนลบผมลงตกลงรถ ตกลงตกน้ำผมก็ลบ แต่แม้ผมลบน้อยเพราะผมย้ำน้องตลอดเนี่ยผมย้ำในสิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ยสิ่งที่มันผิดสิ่งที่มันไม่ควรทำอ่ะ แค่นั้นเอง ใช่ก็คืออีกอย่างคือผมเล่นนะผมเล่นอยากแก้ข้อผิดพลาดเว้ยไม่งั้นผมจะไปเล่น fight เดิมทำไมผมอยากรู้ว่าพวกผมพลาดตรงไหนผมก็เลยมาเล่นมาย้ำที่เดิมเว้ย มาย้ำที่เดิมสุดท้ายแล้วคนเรามันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดหรอกมันก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ เวลาซ้อมผมแม่งซ้อมกันอาทิตย์หนึ่งวันเดียวเองอีสปอร์ตก็ต้องอีสปอร์ตผมไม่อยากพูดไปเท่านั้นแหละอย่าหาว่าแบบว่าพวกผมเล่นกันเองมันไม่เกี่ยว นั่นแหละมันก็เต็มที่แล้วแค่นี้แหละเต็มที่แล้วจริงๆมันก็มีพลาดบ้างไม่ใช่ไม่มีพลาด หัวแต่ละแก๊งไอ้เหี้ย ในแก๊งมันก็ต้องมีคนชงคนชุบตัวมงตัวมึนบ้างถูกไหมคนดู เราทำแก๊งมันรับแต่ฝีมือมันก็มีครอบครัวด้วยเว้ยมันเรื่องความเชื่อใจมันก็เกี่ยวกับบุคลากร ทุกอย่าง ลบร้อยครั้งไม่มีใครชนะร้อยครั้งหรอกคนดูมันอยู่ที่แผนที่เหลี่ยมที่ทุกอย่างที่ทุกอย่างมันเกี่ยวหมดแหละ อาวุธเท่าของเท่ามันก็วัดฝีมือไงถูกปะล่ะคนดู สุดท้ายแล้วเล่น FiveM มัน roleplay มันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ fight อย่างเดียวถูกปะล่ะ ถ้าขึ้นอยู่ที่ fight มันก็ไม่ต้องมีอาวุธก็ได้ไม่ต้องขึ้นอาวุธก็ได้ผมพูดถูกไหมคนดูบางคนมีปืน3บางคนมีปืน4บางคนมีปืน5พวกผมจะดันอาวุธดันของมาเพื่ออะไรดันบ้านดัน GPS ดันวอลทุกอย่างมาเพื่ออะไรเพื่อให้ใน roleplay หรือว่าใน fight ในเมืองมันแข็งไง มันแข็งไงมันก็คือความเป็น roleplay อันนี้มันคือการแข่งขันทุกอย่างมันเท่าเทียมหมดเข้าใจไหมคนดูฝีมือเขาก็เก่ง พวกเขาผมจะแพ้พวกเขามันก็ไม่ผิดมันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมล่ะ แก้กันไปแก้กันมาใช่ครับมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว รอบนี้เขาก็แก้ผมมาอีกคนเราเขาแพ้เขาไม่ได้โง่นะคนดูหัวตั้งกี่คนสายฟ้าพี่เกต พี่ต๊อดเห็นพี่ต๊อดอย่างนั้นพี่ต๊อดเขาก็ฉลาดเขาไม่ได้โง่นะคนดูไอ้เหี้ย พี่เกตพี่ต๊อดสายฟ้าใครอีกเด็กคนจากไดมอนด์เฮดตั้งกี่คน คนดูลองนึกภาพนะปืน SMD มีใครมีหมึกมีคนเก่งหลายคน ปืนไดมอนด์เฮดคนเก่งหลายคนมารวมกัน fight กลาง SMD เก่งๆหลายคนมารวมกันคนคอ fight ไดมอนด์เฮด เก่งๆหลายคนมารวมกันตรงกลางมันจะไม่โหดได้ไงคนดูสายฟ้ามาช่วยแบบปิดช่องวงช่องโหว่ถูกไหม ไอ้เหี้ยมันก็มือปืนระดับเก่งๆทั้งนั้นแหละมีชื่อเสียงกันหมด ผมถึงบอกไงว่ามันก็เต็มที่แล้วผมก็เต็มที่แล้ว ไม่ได้ร้องไม่ได้เลยแค่เล่าให้ฟังแค่บอกให้ฟังเฉยว่า มันมีแพ้มีชนะเกมกีฬา ถามว่าผมโยนไหมผมไม่ได้โยนผมเล่นเต็มที่แล้วแต่ถามว่า map อะที่เลือกอะ ผมอะแค่อยากจะแก้ map นี้เพราะผมแพ้ map นี้ไงผมอยากจะรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วผมก็ได้รู้2รอบเข้าใจไหมแค่นั้นเองครับ ไอ้เหี้ยเขาไม่เขา ต้องพูดอย่างนี้นะคนดูอ่ะเดี๋ยวก็ได้พูดแล้ว ไอ้เหี้ยผมไม่เคยไปขอทางรายการหรืออะไรนะว่าแบบอยากมาเล่นเป็นทีมนะคนดู ผู้จัดรายการเขาก็เป็นคนให้ผมมาเล่นเอง พี่คิงพี่อาร์ตเขาก็มาขอให้ผมเล่น ผมไม่ได้อยากมานั่ง
โตพี่นี่อยู่เขาเดียวกันไหมนี่
ให้โดนมานั่งมาพูดหรอกว่าแบบว่านี่มึงรวมกันมาแล้วหรอเล่นได้แค่นี้หรอไอ้เหี้ย กูไม่ได้เป็นคนตัดสินใจรายการเป็นคนตัดสินใจ เข้าใจปะกูไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจ รายการเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าสิ่งที่เขาบัฟมันก็ไม่ได้ผิดมันก็เป็นอารมณ์เกมผมเข้าใจแค่นั้นเองผมแค่เล่าให้ฟัง
หรอพี่ตกลงบนเขานี่มีตำรวจจริงปะเนี่ย
คนเล่นอ่ะมันเข้าใจว่ามันโดนบัฟเรื่องอารมณ์เกมแต่คนดูอ่ะบางทีมันไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยออกรวมกันมาได้แค่นี้ใช่ปะ อะไร All Star ทั้งทีแบบทำไมรวมกันมาโกงคนอื่นเขากูไม่ได้จะโกง มันก็ไม่ได้โกงหรอกมันรวมแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นมากันอ่ะ ไอ้เหี้ยกูก็มีคนมึนคนใหม่คนเก่ามันก็มี
Oh yeah.
ไฟที่แล้วผมชนะครั้งที่แล้วผมชนะเขาสอง ผมชนะเขาอ่ะมันกลายเป็นสูสีอะวัดกันที่อุ้มแล้ว ถ้าเล่นมาทั้งหมด3ทั้งหมด6ไฟ6ไฟนะผมแพ้3ชนะ3เขาก็แพ้3ชนะ3อ่ะถูกไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะผมชนะ2ไฟเขาชนะไฟหนึ่งไฟท้ายไม่ต้องนับหรอกเพราะว่าพวกผมไปโยนกันแล้วเพราะว่ามัน โยนเพื่อดึงเคสแล้วไฟท้ายไม่ต้องนับหรอกจริงๆเพราะผมไม่ได้จะไฟมันเหลือแค่30 นาทีแล้วมันไฟไปก็ไม่ได้แล้วตรงนั้นอ่ะ ชนะ3แพ้3มันก็มีข้อผิดพลาดต้องแก้ไงมันไม่มีใครเก่งเสมอไปหรอกสุดท้ายแล้วมันก็วัดกันที่อุปเอ หลายๆอย่างตรงอื่นส่วนต่างๆตรงอื่น เขามาหาทุกไฟปะ ดูก่อนนะ ไฟแรกก็มาหาเราทุกไฟนะ มาหาเราทุกไฟนะไม่รู้ใช่มาหาทุกไฟนะ แต่ผมก็ไม่ได้เอาเปรียบเขาเนี่ยไปเล่นในอุโมงค์เล่นในท่อเล่นในตึกหรือที่อะไรผมก็เล่นที่โล่งๆนะก็เท่าเทียมผมไม่ได้เซตอะไรรอมันผมโดนจิ้มผมก็โดนแทงเหมือนเดิมนะคนดูเข้าใจไหม สุดท้ายแล้วผมก็เล่นตามเกมผมนำผมก็แค่รอในจุดที่ ไม่ได้น่าเกลียดแบบว่าไอ้เหี้ยผมไปรอเล่นในแลบดีกว่าว่าหาเล่นอย่างงู้นเล่นในแลบเซตคนขึ้นตรงขึ้นตึกให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยรอมาอย่างนั้นถามมันทำได้มันทำได้มันเกมกีฬามันก็คือแผนคือเทคนิคในการเล่นเว้ยแต่ในเมื่อเกมผมนำอยู่ผมจะไปทำไมอ่ะ ก็แค่นั้นเองเนาะคนดู แค่นั้นเองครับ ก็ต้องดูเขาอุ้มได้มากน้อยเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็อุ้มได้มากเขานิดนึงผม24เขา21มั้ง24 25เขาก็อะไรคนดูไม่ได้ใจ แต่มันก็ให้ทำให้พวกผมได้เห็นข้อผิดพลาดกันอะไรหลายๆอย่างมันก็ดี ผมเห็นจะมีคน cast อยู่เลยคนดูไม่เห็นเหรอไอเบงอ่ะไอเบงก็ cast ทั้งที่แบบว่าพวกผมมาจังหวะแรกผมเซตไว้มันก็ตำแหน่งสำคัญนะ ไอเบงก็ cast ถ้าคนดูเห็นนะมันจะมีช็อตที่ไอเบงเพิ่ง warp ลงมาหลังบ้านจำได้ปะนั่นแหละ เราฆ่าเขาได้แต่เราส่งเขาออกไม่ได้เว้ยมันก็แพ้แค่นั้นเองก็ต้องแก้ไปแก้กันมา นั่นแหละคนดูก็อย่าไปลำกันครับจริงๆนะมัน ผมเป็นผมเองไม่ที่ผมก็รู้สึกไม่ดีคนดูเข้าใจปะ นั่นแหละ วันนี้มีการบัฟหลุดมาไม่เห็นหลุดนะครับคนดูไม่น่ามีนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันบางอย่างมันในไฟมันอาจจะแบบว่า มันไม่ชัดนะคนดูผมก็ไม่รู้ไม่น่าหลุดนะไม่น่ามีใครหลุดครับ ไม่น่ามีใครหลุดนะ ใช่
อุ้มยากเหรอคุณดู สำหรับพี่ว่าวอตนะว่าวอต พี่เล่นแค่ที่วอต มีเล่นแฟมบ้างแล้วก็มีที่นี่ก็ชนะมีแค่3ที่ ที่ผมเคยเล่นนะ เบคอนอ๋อเบคอนด้วยดีกว่าเบคอน ก็ไม่ยากผมว่าที่ วอตไม่ยาก หรือผมเล่นหลายหรือผมเล่นหลาย
เล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้วว่าไม่รู้นะ คนดู มันก็หลายปัจจัยผมบอกว่ามันเขาก็รู้จักกันเยอะไม่ใช่คนไม่รู้จักกันไอ้เหี้ยอ่ะคนดูผมจะพูดอย่างนี้นะ นี่ ผมให้ฟัง คนดูคนที่มาเล่นแข่ง All Star ทุกคนเล่น FiveM มาหมด เล่น FiveM มาหมดใครความหมายเล่น FiveM มาเยอะปะเล่น FiveM มาเยอะ sense เกมมันมีอยู่แล้ว All Star ไม่ได้อควายเนาะมันรวมคนเก่ง sense เกมหนึ่ง sense เกมมีอยู่แล้วแค่สั่งว่าเล่นตรงไหนทุกคนมันเข้าใจหมดเว้ยทุกคนมันเข้าใจหมดอยู่แล้วอ่ะสั่งว่าเล่นหลังบ้านวางพี่เกตวางแผนไอ้หมึกวางแผนพี่ต๊อดวางแผน ไอ้ฟ้าวางแผนทุกอย่างแผนมันมีหมดแล้วเว้ยพอเขามีปุ๊บก็เล่นตามแผนมันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันสุดท้ายพอมันอยากพอมันแพ้มันลดอีโก้อยู่แล้วเว้ยความอยากชนะ มันทุกอย่างมันส่งให้ไฟมันแข็งขึ้นอยู่แล้วเว้ยทุกอย่างผมถึงบอกว่า มันเก่งเว้ยผมไม่ได้บอกว่าพวกผมไม่เก่งนะพวกผมก็น่าจะพอเล่นได้ก็แบบก็พอชนะเขาบ้างไม่ใช่แบบสู้ไม่ได้เลยแค่นั้นเองครับ มันรู้ความทุกคนใช่มันทุกคนมันรู้หน้าที่ตัวเองหมดแล้วคนดู จริง ทุกคนมันรู้หน้าที่ตัวเองหมดแล้วผมถึงบอกไง หล่อทะลุแว่น นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นคนดูผมก็เต็มที่แล้ววันนี้เต็มที่แล้วครับไม่ได้มีข้ออ้างอะไรแพ้ก็คือแพ้ครับแพ้ก็เล่นเรา ได้เขาไฟหนึ่งเขาได้เราสองไฟใช่ครับ มันก็แก้ไปแก้มาเนาะไฟแรกเขาแก้มาไฟสองผมแก้คืนไฟสามเขาก็แก้มาอีกทีนึง มันถูกว่าล่ะคนดูเขาคนดูเป็นคนดูจริงเขาไม่มีไฟไหนที่เขาไม่แก้หรอกคนดูป่ะล่ะไอ้เหี้ย มันคงไม่มีใครที่แบบว่าเล่นจบปุ๊บเอ้ยเอาใหม่นะเอาใหม่มาเอาเล่นเอาใหม่นะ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 เล่นแบบเดิมนะไม่คุยอะไรเลยมันก็ไม่มีถูกป่ะล่ะสุดท้ายเขาก็ต้องแก้เว้ยเขาเล่นยังไงมาเขาแพ้เขาก็ต้องแก้